วันนี้จะมาสาธิตมีดจักตอกนะเจ้า เยียะหื้อง่ายขึ้นแหมน้อยเนาะ โดยบ่ต้องใจ๊มีดนะเจ้า เสียบเข้าไป ออกมาเป๋นเส้น ปรับขนาดได้นะเจ้า ต้องก๋านความหนาหรือว่าความบางของมัน ดูกั๋นใก้ๆ นะเจ้า เยียะหื้อเร็วขึ้นเนาะ นี่นะเจ้า ใบมีดเปลี่ยนได้เจ้า ลักษณะ จ้าๆ หน่อยลอ อ้าย จ้าหน่อย ออกมาเป๋นเส้น อ่ะ ขอดู เอาออกมาดูเส้นนึ่ง ได้ขนาดเส้นตี้สม่ำเสมอเต้ากั๋นเลยเนาะเจ้า สนใจ๋ติดต่อได้นะเจ้า ขอบคุณเจ้า